สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม ittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้ 17 สิงหาคม 2565 ยังคงต้องติดตามอัปเดตสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับซึ่งยังมีฝนอยู่นะครับโดยเฉพาะทางพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสานครับยังมีฝนตกหนักในบางพื้นที่รวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกแต่ก่อนอื่นนั้นไปอัปเดตสถานการณ์น้ำหลังจากที่อิทธิพลของพายุมู่หลานนะครับทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ประเทศไทยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏว่ามีการกักเก็บน้ำจากฝนที่ตกลงมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามากกว่า 3,700 ล้านลูกบาศก์เมตรใน 4 เขื่อนหลักโดยเฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับ มาติดตามรายละเอียดครับหลังจากที่เกิดฝนตกหนักในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาส่งผลทำให้การกักเก็บน้ำของกรมชลประทานออกมาระบุนะครับว่าฝนที่ตกหนักถึงหนักมากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทำให้ปริมาณน้ำไหลลงเขื่อนขนาดใหญ่และเขื่อนขนาดกลางระหว่างวันที่ 7-15 สิงหาคมรวมกันกว่า 3,744 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับได้แก่เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับมีปริมาณน้ำไหลลงอ่างเก็บน้ำรวมกันประมาณ 1,285.96 ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบัน 4 เขื่อนหลักมีปริมาณน้ำรวมกัน 12,011 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 48% ของความจุอ่างรวมกันนะครับและก็มีน้ำใช้การได้ 5,315 ล้านลูกบาศก์เมตรยังรับน้ำได้อีกรวมกัน 12,086 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับโดยกรมชลประทานก็จะบริหารจัดการน้ำให้มีความสอดคล้องกันนะครับเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงของฤดูแล้งแล้วก็บริหารจัดการท้ายน้ำนะครับให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับ มาติดตามอัปเดตสภาพอากาศในปัจจุบันกันบ้างนะครับปัจจุบันตัวการที่ก่อให้เกิดฝนก็คือมรสุมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ที่จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับและอีกปัจจัยหนึ่งก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่บริเวณของพื้นที่เมียนมาครับและในวันพรุ่งนี้ครับร่องฝนก็จะเป็นอีกตัวการหนึ่งที่ทำให้เกิดฝนได้นะครับไปดูรายละเอียดจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาระบุนะครับว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณเมียนมาลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่ภาคเหนือด้านตะวันตกภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักฝนตกสะสมนะครับส่วนในวันที่ 18-19 สิงหาคมนะครับร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมา ตอนบนของภาคเหนือประเทศลาวและประเทศเวียดนามตอนบนนะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนครับประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมครับก็ทำให้ประเทศไทยนะครับจะมีฝนนะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานและพื้นที่ภาคตะวันออกครับหลังจากนั้นในช่วง 20-22 ครับร่องมรสุมก็จะเลื่อนลงมาผ่านพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนมากขึ้นนะครับแล้วก็เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวครับในช่วงนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากโดยเฉพาะนะครับในพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนั่นก็คือเหนืออีสานกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับขณะเดียวกันในช่วง 18-19 ทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับชาวเรือก็เตรียมพร้อมแล้วก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับปิดท้ายกันที่สภาพอากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นนี้ภาคเหนือภาคอีสานยังคงมีฝนเยอะอยู่นะครับเริ่มต้นกันด้วยภาคเหนือครับฝนร้อยละ 70 ของพื้นที่เชียงใหม่ลำพูนลำปางตากกำแพงเพชรพิจิตรสุโขทัยครับส่วนภาคอีสานฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ลดลงจากเมื่อวานนี้นะครับจังหวัดที่มีฝนจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางฝนลดลงมาเหลือร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนครสวรรค์อุทัยธานีสระบุรีกาญจนบุรีครับภาคตะวันออกครับวันนี้ฝนร้อยละ 70 ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับฝนร้อยละ 60 ครับส่วนมากที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ปัตตานีสงขลายะลาและนราธิวาสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับฝนร้อยละ 70 ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งครับระนองพังงาส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์นะครับคุณผู้ชมที่จะปักหมุดสอบถามฝนในพื้นที่ต่างๆใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ